สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมรถส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะฮะสองคันเลยนะฮะ เป็นรุ่นขับสองทั้งคู่เลยนะฮะนี่ เป็นตัว plus นะฮะ ตัวที่เห็นนะคะจะเป็นสีเขียวกับสีขาวนะฮะ เป็นตัวขับสอง นะฮะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับนะฮะ เป็นรถ ขับเคลื่อนสองล้อนะฮะ เป็นรถขับหลังนะฮะสำหรับตัว Chery V สาม นะครับนี่ สวยทุกสีเลยนะครับสำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจอยากทดลองขับนะครับก็ inbox ทักทาย นัดคิวนัดวันได้เลยนะครับผมนะฮะเรามีรถพร้อมส่งมอบนะฮะ ทุกรุ่นนะครับนะฮะ นี่ สีก็จะมีด้วยกันนะครับ มีสีขาว สีดำ สีเขียว สีส้ม แล้วก็สีเงินนะครับนะฮะ สีก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ นี่ โชว์รูมของเราอยู่ตรงเส้น บรมราชชนนีนะครับนะฮะฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ นี่ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพจะอยู่ ตรง พุทธมณฑลสายสี่นะครับ กับรถตรงศาลายานะครับนะฮะติดกับมอมหิดลนะครับนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรถที่เราเอามาโชว์ที่หน้าโชว์รูมนะครับนะฮะนี่ ท่านใดที่สนใจรถรุ่นไหนสีอะไรแจ้งได้เลยนะครับ เรามีรถพร้อมส่งมอบนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการรับรถใหม่นะครับผมนะฮะ นี่เช้าๆนะฮะเรื่องงามยามดีนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจ รถรุ่นไหนสีอะไรก็แจ้งได้เลยนะครับผมนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศนะครับของ เฮียนาทีมาต้อนรับลูกค้าเองเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะสำหรับท่านใดนะครับที่ สนใจรถรุ่นไหนสีอะไรแจ้งได้เลยนะครับผมนะฮะเรารถเรามีพร้อมส่งมอบนะฮะนี่ หล่อๆแบบนี้ ทักทายได้เลยนะครับสวัสดีครับ